คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองไหมคะ ไม่ใช่จากสัตว์ป่า แต่จากบางสิ่งที่อยู่เหนือหัวขึ้นไป เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพัน เมื่อนายพราน สี่ คนในรัฐ Idaho ต้องเผชิญหน้ากับความเงียบที่ดังที่สุดในชีวิต พร้อมกับวัตถุปริศนาที่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าตื่นขึ้นมาเอง เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเหมือนทริปพักผ่อนทั่วไป นายพรานชาวอเมริกัน สี่ คนเดินทางเข้าไปตั้งแคมป์และล่าสัตว์ ในเทือกเขากลางรัฐ Idaho คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพัน เวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้านาที ท้องฟ้าคืนนั้นโปร่งใส ไร้เมฆบดบัง ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ หนึ่งในกลุ่มนายพรานเดินแยกตัวออกจากกองไฟ เพื่อกลับไปหยิบของที่รถกระบะ ซึ่งจอดห่างออกไปไม่กี่ร้อยหลา ในขณะที่เขาเดินฝ่าความมืดไปนั้น จู่ๆ เขาก็รู้สึกขนลุกซู่ มันคือความรู้สึกคลาสสิกของการถูกจ้องมอง เขาหยุดเดินและค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เหนือตำแหน่งที่รถจอดอยู่ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกตะลึง มันไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ แต่มันคือ วัตถุทรงสามเหลี่ยม ขนาดมหึมา ตัวยานมีสีดำสนิท จนกลมกลืนไปกับท้องฟ้า แต่มันสังเกตเห็นได้ เพราะมันบดบังแสงดาวเป็นบริเวณกว้าง ที่ส่วนท้ายของยานมีดวงไฟสีขาวสว่างจ้าสามดวง และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ตรงกลางใต้ท้องยาน มีไฟสีแดงกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนชีพจรของสิ่งมีชีวิต มุมของยานมีความโค้งมน ไม่ได้แหลมคม และที่สำคัญคือมันเงียบสนิท ไม่มีเสียงเครื่องยนต์แม้แต่นิดเดียว เขาตะโกนเรียกเพื่อนๆอีกสามคนให้วิ่งมาดู ทุกคนยืนมองภาพตรงหน้าด้วยความไม่อยากเชื่อสายตา มันลอยนิ่ง นิ่งจนผิดปกติ ผ่านไปไม่กี่นาที ความแปลกประหลาดก็ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อจู่ๆอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างที่ทิ้งไว้ในรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือไฟฉายที่ใช้แบตเตอรี่ ก็กลับมามีชีวิตและทำงานขึ้นมาเองพร้อมกัน ราวกับมีคลื่นพลังงานบางอย่าง ปลุกพวกมันขึ้นมา เหตุการณ์กินเวลาประมาณ สิบ นาที ก่อนที่กลุ่มนายพรานจะได้ยินเสียงหวีดหวิว เบาๆ เจ้ายานสามเหลี่ยมยักษ์มหึมา ค่อยๆลอยตัวสูงขึ้นไปในความมืด และเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปทางทิศเหนืออย่างช้าๆ ก่อนจะเลือนหายไปจากสายตา เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่คำบอกเล่าของพวกเขา เพราะในคืนเดียวกันนั้น หน่วยงานเก็บข้อมูล ยู เอฟ โอ แห่งชาติ ได้รับรายงานการพบเห็นยานสามเหลี่ยม ในลักษณะเดียวกันจากทั่วทั้งรัฐ Idaho ยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาเห็น ไม่ใช่ภาพหลอนแน่นอน
คำถามคือ สิ่งที่ลอยอยู่เหนือป่า Idaho ในคืนนั้น คือเทคโนโลยีลับของกองทัพ หรือผู้มาเยือนจากที่ไกลโพ้นกันแน่ และทำไม มันถึงทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้เอง ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับจากแฟ้มลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ